มันก็จะมาจอดรอเลย พร้อมคนขับรถ
อันนี้แจกฟรีคุณได้มาจาก quest เนี่ย
ไอ้ซันมันได้
รัสเซีย
มันไปกดวันนั้นน่ะเราเห็นมันกดเราก็เลยดูมันแล้วมันมีแจกฮอแจกอะไรตั้งหลายอย่างแจกรถด้วยปะ
อ่ะแล้วฮอมอยู่ไหนวะ
นี่ไงดูในแผนที่นี่ไงเห็นปะมันจะเห็น
นี่ไงอยู่ข้างๆ อ้าวไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่รัสเซียนี่
ใช่นี่แหละรัสเซียแต่มันไม่มีปืนมันเป็นรัสเซียแบบไม่มีปืน อ่ะเจ้าของขับแล้วกัน ไปขึ้น ให้ใส่ไปได้อีกด้านเหรอ
เออ
เฮ้ยปืนไม่ขึ้นเลย
มันจะไม่ขึ้นเลยมันจะไม่ขึ้นเลย
ขับได้ไหมเนี่ย
อ่า
เอาบินขึ้นสูงๆดิเฮ้ย
อ่าต้องขึ้นกันนี่ว่ะ
ขึ้นสูงๆกันแล้วถอยหลังทำไมอ้าว
เอารู้
เฮ้ยไอ้สัตว์แล้วไม่กลับเลย
อะไรเนี่ย จะบินผ่านโผน
นี่ มันจะแบบไอเรือดำน้ำไททันป่าวะ สายหมู่เลยเลย นี่ถึงแล้วเนี่ยลงเลยนี่ ไม่จอดนะโดดแล้วนะ
อ่าจอด
ไม่จอดโดดแล้ว
เฮ้ยมีคนด้วยข้างล่าง
ไม่รอแล้ว
มึงจอดตรงนี้เหรอ
Damn, Sentinel showed up fast.
เออ
เอาจอดตรงหน้าเลย
เจ้าถิ่น เจ้าถิ่น
Those outcasts are in trouble.
เชียร์แล้ว เชียร์แล้วแม่งยิงกูตายแล้วไอ้สัตว์
เอ้าเหี้ย
ดีนะโดดก่อน
ไอ้เหี้ย
ดีนะโดดก่อน
เหี้ยมาก มึงจอดตรงนี้เลยเหรอ
พี่เกียจเดินไง นอนเลยดีกว่าขี้เกียจเดิน
มึงจอดกลางดงโจรเลยไอ้เหี้ย
แม่งลงมาเจอเลยกี่ตัวน่ะ
ไปจอดห่างๆเลย
ไอ้สัตว์แม่งขี้เกียจเดินจัดอะจอดอย่างนี้เลย
เหี้ยนอนเลยมึง
เมื่อกี้เห็นรางแล้วอะลงเลยอะ
มึงมันจะไปจอดตรงอื่น
เฮ้ย หลายคนว่ะ
จอดไกลๆหน่อยก็ได้
เฮ้ยมันหลายคนว่ะ
มาแล้ววิ่งมาแล้ว
มาแล้วยิงกันยิงกันยิงกัน
ยิงอะไรว่ามองไม่เห็น
เต็มเลยเฮ้ยระวังระวัง
ข้างหน้า
มองไม่เห็น
เดี๋ยวรอไปเกิดใหม่เลย
รีบเกินแล้วมองไม่เห็น
รอไปเกิดรอไปเกิด
ยังไม่ได้สแกนเลยแล้วดูดิข้างหลังก็มีโดรนบิน
เต็มเลยมึง
เชียร์แล้วไงวิ่งกัน
สามสี่ตัวเมื่อกี้มันเดินไปอะสามตัวมั้ง
ก็เล่นเข้าไปจอดหาตีนขนาดนั้น
อืม กูลงไม่ทันเลย
ไม่มีคำว่าหลบแล้วอย่างเงี้ย
อ้าวเกิดละ มีโดรนด้วยระวัง
มาแล้วหนีเร็ว
เอาไงจะชุบหรือยังไงหรือให้กลับ
เกิดได้ก็เกิดเลย
เกิดได้ก็เกิดเลย
เพราะถ้าเข้าไปชุบมันจะ ช้ากว่าเกิดนะ
เฮ้ย
เหี้ยอยู่ๆก็โอ้โหแดงเลยสัตว์เอ้ย
ตอนจะจอดดูดีๆดีวะในแผนที่มันจะมีถ้ามันมีคนเนี่ย มันจะมีแดงๆอ่ะก็อย่าลงไป
เออดูแดงๆเลย
อืม
ดูแผนที่เล็กนั่ง
ดีนะเมื่อกี้ไห
มันมีบอกแดง
วตัวทันลงก่อน
มันให้ทำอะไรเนี่ยจุดเหลืองเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
เอาของเหรอ
ๆคุยมั้งลองคุยดิ
ลองดูดิมีอะไรปะล่ะ
ข้ามเลยวะ
มันให้เก็บอะไรปะอ๋อนั่นไงกระเป๋านั่นไง
เก็บกระเป๋า
อืม
เฮ้ยมันมีศัตรูอยู่นั่นน่ะ
Skeltec EMP jammer.
ไหนวะ
เนี่ยแดงๆอ่ะ
Modified by
อยู่ข้าง
อยู่ไหน
Sentinel to
ใกล้ๆฮอเนี่ย
หน้าเนี่ย
scrambles drones.
แต่มองไม่เห็นตัวว่ะ
There can't be too many of these around.
แต่อยู่ตรงไหน
เฮ้ยนี่ไงมันเดินอยู่นี่ไง
เห็นเปล่า
Better make sure I have enough
นี่
เดินมาแล้วเนี่ย
for max effectiveness.
เรา
เห็นยัง
เห็นแล้วตายแล้ว
เห็นแล้ว
เฮ้ยไหล
เฮ้ยเหี้ยหลายตัวหลายตัว
เออหายตัวยิงมันหายตัวเอ้า
โอ้
เอ้า
ไอ้เหี้ย
ทำไมไม่หายตัวยิง
หายตัวแล้วพอออกมาหน่อยแม่งยิงเลย ก็อยู่หลังต้นไม้เนี่ย
อะไรกันเนี่ย
หมอชอยหมอชอยชู
ตายซะแล้ว
หายตัวแล้วเนี่ย
เออพอออกมาหน่อยแม่งยิงเลย
หายตัวเงาหัวก็หาย
มันหายตัวตรงหน้ามันก็ <laughs> มันไม่สงสัยได้ไงวะ
เออหายตัวตรงหน้าเหรอมันก็เห็นดิ
มันก็เห็นดิ
ต้องหายตัวไกลๆดิ
มันไม่ใช่คอมโง่ๆนะเว้ย
เออหายตัวต่อหน้ามันก็รู้ดิ
หายตัวหน้าแล้วมันก็ไอ้นี่เออมันก็สงสัยแล้ว
ต้องหายตัวก่อนที่มันจะแดงเว้ยซันตอนเหลืองๆอ่ะมันจะมองไม่เห็นแล้วเราก็หลบ
อืม อืม
ไปจุดต่อไป
หายแล้ว
ไปขับฮอ
ข้างหน้าแดงๆนี่หว่า
ไม่จุดเยอะจังวะ
อ่ะให้ซันขับอีกรอบหนึ่ง
อืม
เดี๋ยว
ไม่จุดมันเยอะจังวะ
ข้างหน้ามันแดงๆมันสองสามตัวนั่นน่ะ
จะยิงมันอ่ะยิงไงดิ